สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู ลัคนาธนู คลิปนี้เป็นคลิปความรัก แล้วก็เสริมเข้ามาเพิ่มเติมคือการงานและการเงินให้นะคะ ธนูเกิดตั้งแต่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกราคม หมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ไพ่นี้แน่นอนละมันเป็นพลังงานรวมล้วนๆ หมอไม่ได้เจาะจงของคนใดเป็นพิเศษนะคะ มันอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงเลยนะคะ อย่าไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเนาะ พลังงานนี้นะคะ โอเค บอกธาตุก่อนเนาะ คุณอาจจะคุยกับธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกรหนึ่งเหรียญ เด็กถือเหรียญคือธาตุดินกันพฤษภมังกรคนที่อายุน้อยกว่า Strength สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ The Hermit ชาวกันลัคนากันนะคะ ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้ว่าหมอว่าไม่ต้อง fix นะคะ ในพลังงานนี้มีดาวพุธนะคะอยู่ด้วย โอเค แล้วก็มีนะคะ Judgment เป็นดาวบาปนพเคราะห์นะคะ เป็นกฎแห่งกรรม ไพ่ของเจ้ากรรมนายเวร คือไพ่ของการกระทำเรานี่แหละค่ะ ทำดีย่อมได้ดี ทำไม่ดีก็คือไม่ดีนั่นเอง แต่ผลบุญที่ธนูทำมาจะส่งผลให้ธนูมีโชคมีลาภนะคะ บางทีบางคนมีโชค อ่า ได้รถ ได้รถคันใหม่นะคะ ได้รถใหม่เนาะนะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญ พวกนี้มีโชคนะคะ สิบเหรียญคุณอาจจะได้เงินก้อนอะไรบางอย่างนะคะ ขึ้นมา มาดูความรักกัน หกถ้วยตรงตำแหน่งเจ้าเรือนชะตานะคะ ธนู คุณมีคนเก่าๆ คนที่เคยห่างไป คนที่เคยจบไป หรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณเป็นคู่บุญคู่กรรมกัน คู่กัลยาณมิตรนะคะ มันตัดกันไม่ขาด มีโอกาสย้อนกลับเข้ามา คนที่คุณเคยห่างเหินกันไปนะคะ The Strength นะคะ ไพ่ใบนี้ตกตำแหน่งปัญหาคือความรักของคุณ หมอว่ามันกลับไปกลับมาอยู่เสมอ เก้าดาบเป็นไพ่ของสถานการณ์ที่คุณอาจจะคิดมาก คิดเยอะระวังโรคนอนไม่หลับ โรคนอนดึกนะคะ ช่วงนี้ <laughs> นอนไม่หลับ คิดเยอะ คิดมากในความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีคนเก่านะคะ จากอดีตย้อนกลับมา แม้แต่คนใหม่คุณก็อาจจะมีเข้ามานะคะ เป็นช่วงที่มันรู้สึกฮอต แต่ทีนี้ The Hermit คุณยังนิ่ง ยังเงียบ หรือสถานการณ์คุณอยากจะใช้นะคะ สติปัญญานำทาง นำแสงสว่าง เมื่อก่อนคุณอาจจะอยู่แบบใช้หัวใจนำทาง แต่ตอนนี้คุณจะใช้ความคิดมากกว่านะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา อย่าคิดมากนะคะ ใครที่ใช่ก็จะอยู่กับเรา ใครที่ไม่ใช่ก็จะเฟดตัวออกไปนั่นเอง แต่งานการเงินคุณ คุณจะได้เงินก้อนอะไรบางอย่างเนาะ เดี๋ยวหมอขอดูให้ว่าอดีตที่ผ่านมาธนูเป็นยังไงบ้างในด้านความรักความสัมพันธ์ อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ The Emperor นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวเมษลัคนาเมษ คนที่อายุต่างกันนะคะ คนที่อายุต่างศาสนา ต่างอายุ ต่างวัฒนธรรมได้ด้วยนะคะ ความรักมันไม่มีพรมแดนหรอกค่ะ คุณอาจจะ The Moon ชาวมีนลัคนามีนนะคะ คุณอาจจะที่ผ่านมามีการคิดเยอะ คิดมาก เครียด นอนไม่หลับนะคะ หรือความรักมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณมองไม่เห็นอนาคตอะไรนะคะที่ผ่านมา หรือมันทำให้เราเครียด เราสับสน เราเป็นทุกข์กับความรักใช่ไหมคะ ธนูที่ผ่านมานอน นอนยังเต็มไปด้วยนะคะ มีดอาบด้วยเลือดอะนะคะ แน่นอนละมันเป็นช่วงที่เราทุกข์ใจเนาะสองเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีสองช้อยก็ได้นะคะ ให้เลือกหรือความสัมพันธ์มันไม่นิ่ง นะคะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะ หรือแฟนของเราก็ได้หรืออดีตที่ผ่านมาไพ่นี้เป็น vice versa ได้นะคะ มีคนที่มีสอง choice ในมือกำลังชั่งใจว่าคนนึงดียังไงไม่ดียังไงนะคะ balance สองคนหรือความรักคุณกำลัง balance เพราะมันไม่นิ่งไงคุณก็อยากให้ balance ความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น มันทำให้คุณกลุ้มนะคะ คุณเครียดวิตกกังวล Queen ถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนที่ผ่านมาคุณอยากจะตัดความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเหนื่อยใจทุกข์ใจเงี้ยออกไปนะคะ ที่คุณสับสนอย่างเงี้ย แปดถ้วยมันเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึก ถอดใจน้อยเนื้อต่ำใจในความรักความสัมพันธ์บางคนอยู่ไกลกัน แต่ถ้าบางคนอยู่ใกล้มันก็เติม เติมเท่าหัวใจของเราที่มันเต็มไม่ได้นะคะ มันมันเต็มไม่ได้ มันรู้สึกถอด มันรู้สึกเหนื่อยใจ อยากเดินออกมาทั้งที่ยังรู้สึกรักนี่แหละห้ามให้เท้า มันก็คือทะเลาะกันด้วยเรื่องเก่าๆ ซ้ำๆ เดิมๆ วนๆ เวียนๆ นะคะ หรือว่ามีฝั่งผู้หลักผู้ใหญ่บางคน หรือคุณแม่คุณเพื่อน สภาพแวดล้อมนะคะทำให้พวกคุณทะเลาะกันได้ด้วย หรือพวกคุณนี่แหละทะเลาะกันเรื่อง เรื่องที่มันมันตกลงกันไม่ได้นะคะ มันเป็นปัญหาอยู่เรื้อรัง หกเหรียญ ความสัมพันธ์นี้ธนูอาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ให้เงินหรือให้เวลาให้คุณค่า support บางอย่าง แต่มันกลับได้ความรักความไม่เท่าเทียม ได้ความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ออกมาที่คุณรู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกเหนื่อยกับความรักเนาะ อืม เก้าถ้วยนะคะ ความรักนี้บางคนรัก อ่าเพศเดียวกันก็ได้นะคะ ความรักมันไม่มีพรมแดนหรอกค่ะ ขอให้เราจริงใจต่อกัน ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน มีความสุขซื่อสัตย์ต่อกัน หมั่นสร้างกุศลด้วยกันถือว่าเป็นกัลยาณมิตรได้ ความรักบางคนเติมไม่เต็มนะคะ ไม่ว่าคุณจะให้เท่าไหร่ ให้ใจ ให้เวลา ให้คุณค่าความรัก แต่เขาก็เติมไม่เต็มยังไปหาเศษหาเลยข้างนอกนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา The Death บางคนคุยกับชาวพิจิกลัคนาพิจิกหรือพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติได้หมด ความรักนี้มันมีการห่างกันออกไป เพราะว่ามันเป็น The Hangman ความรักมันคือเป็นทั้งทุกข์นะคะ ทุกข์ใจคุณเสียสละมากมายเพื่อความรัก แต่ที่ได้กลับมาก็คือ The Hangman นะคะ ไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงบางคนไปเจอความรักที่รักซ้ำซ้อนกับคนอื่นนะคะไพ่พวกนี้ อืม ขออนุญาตนะคะ เก็บคุณอาจจะเจอคนที่เขาชิลๆสบายๆไม่มีสถานะให้เราคุยกันแบบห่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูนะคะ ขอดูคนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยแม้แต่คนที่เขาจบกับคุณแล้ว ที่คุณยังนึกถึงนะคะ ตอนนี้เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ชาวธนู ควีนถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร เขาบอกว่าอ๋อไพ่ออกมาคู่กัน เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีอะไรที่เข้าใจเขามากที่สุดนะคะ เป็นคนที่โปรไฟล์ดี เป็นคนการศึกษา มีเงินมีทอง มีความเติมเต็มด้าน ด้านทรัพย์สินเงินทองนะคะ อาจจะเคยช่วยเหลือเกื้อกูลเขามาก่อน เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่นะคะ เจ็ดไม้เท้า มันอาจจะมีการบล็อกการสื่อสารกันไป หรือเริ่มมีกำแพง ธนูอาจจะมีกำแพง คิดทบทวนมากขึ้นอยู่กับตัวเองมากขึ้นอยู่ในโหมดในโซนของตัวเองก็ได้นะคะ ไพ่พวกนี้เขาเลยคิดว่าคุณมีกำแพงกับเขาไม่คุยไม่อะไรหรือนิ่งเงียบไป สิบเหรียญเขาบอกว่าคุณ สิบเหรียญนี้มันเป็นความเติมเต็มก็จริง แต่มันเติมเต็มด้านทรัพย์สินเงินทอง เขาบอกธนูอู้ฟู่มีเงินมีทอง offer เขาได้ในบางอย่างนะคะ อืม สิบถ้วย เขาบอกธนู เขาเคยคิดจะอยู่นะคะ เป็นครอบเป็นครัวกับคุณนะ หรือเราเคยเป็นครอบครัวกันก็ได้ แต่ความสัมพันธ์นี้นั่นแหละค่ะที่ผ่านมาที่หมออ่านไปแล้ว ไนท์ถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหมอว่าเขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณอยากมาขอโอกาสหกถ้วยนะคะ The Empress เขาบอกว่าดูดีค่ะ ไม่มีใครให้เขา ได้เท่ากับธนูอีกแล้วนะคะ The Empress คือ เป็นดาววีนัสเป็นดาวแห่งความสุขเป็นผู้ให้ แต่ไพ่ใบนี้ แน่นอนละค่ะ เป็นไพ่ที่ผู้หญิงนะคะ หรือผู้ชายต้องการผู้หญิงแบบนี้คือให้ที่สุดคือให้เหมือนแม่ให้ลูก ให้ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ไพ่นี้แฝงไปด้วยความเสียสละทุกอย่างนะคะ รักด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ เขาบอกธนูเนี่ยให้ความรักความเอาใจใส่เขามาก เขาบอกว่าเขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตธนูเพราะยังรักคุณอยู่เพราะคุณให้ทุกอย่างนะคะ Judgment ไพ่แห่งการตื่นรู้แห่งการรับรู้บางคนอาจจะตื่นช้าไป <laughs> เช่นนะคะ ไปมีคนใหม่แล้วไม่ได้ดีกฎแห่งกรรมเห็นไหมคะ Judgment เหมือนกันยุติธรรมเสมอเขาไปแล้วไม่มีใครให้เหมือนธนูให้ไงธนูให้ไม่มีที่สิ้นสุดรักและเข้าใจซื่อสัตย์ต่อเขา ตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วว่าคนที่ดีที่สุดของเขาคือธนู เพราะเป็น The Empress นะคะใช่ไหมอ่ะเขาอยากกลับมาง้อมาขอโอกาสกับคุณอยากเป็นครอบเป็นครัวนะคะ อืมนะคะไม่รู้ว่ารู้ค่าในเวลาที่สายหรือเปล่านะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา หนึ่งดาบอยากจะกลับมาชัดเจน กลับมาแล้วอยากนะคะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างกับธนูเนาะ โอเค ความคิดของเขางั้นหมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวธนูลัคนาธนู จะเป็นยังไงหกถ้วยแน่นอนละค่ะชาวธนูคนที่เคยห่างออกไปมีโอกาสได้ย้อนกลับมานะคะ ไพ่นี้มันเป็นไพ่พลังงานรวมนะคะบางคนอาจจะไม่ได้กลับนะคะก็คือ อ่า Judgment ก็คือการประกาศข่าว การตื่นรู้ การรับรู้ ธนูเขาจะมีความใช้ความคิดมากขึ้นในความรัก เพราะเราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ว่าเราเคยเสียใจเพราะความรักแค่ไหน คุณจะไม่เอาแล้วด้วยคำพูดที่สวยหรูหวานๆลมๆแล้งๆ คุณจะดูว่าพฤติกรรมการกระทำของคนรักของเรา เขาจะซื่อสัตย์จริงใจกับเราไหม ถ้าคุณยังเป็นคู่กัลยาณมิตรคู่บุญคู่กรรมที่ตัดกันไม่ขาด มันก็จะยังวนเวียนอยู่นะคะ Emperor ชาวเมษลัคนาเมษ นะคะ เด็กถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ใบนี้มีคนที่ถือบางอย่างไว้ในมือ ให้ระวังคำพูดคำจานะคะ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนคำพูดคำจาที่ตรงเกินไป ประชดประชันนะคะ หรือบางช่วงบางเวลา ไพ่ใบนี้คือยอมหักไม่ยอมงอนะคะ ให้ได้นะคะ ทั้งตัวหัวใจให้ทุกอย่าง แต่พอรู้สึกว่าคนรักนอกใจแล้ว บางคนเขายอมที่จะหักนะคะ ไม่ยอมงอ หรือคำพูดที่บางครั้งช่วงที่พูดก็พูด ช่วงที่เขาจะรู้สึกนิ่งเงียบ เขาก็จะมีทิฐิมีอีโก้นะคะ หนึ่งไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หนึ่งดาบ มีมีหนึ่งดาบธาตุลมนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ปัญหาบางอย่างนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ อ่า Judgment นะคะ อ่าไม่ใช่นะคะ Magician พูดผิดค่ะ ขอโทษค่ะ หนึ่งถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาห้าถ้วย The Hermit นะคะ หมออยากจะบอกอย่างนี้ว่า ธนูนะจะตื่นรู้ จะรู้ค่าของความรัก จะรู้ว่าเราควรรักใคร เพราะที่ผ่านมาคุณให้แต่หัวใจล้วนๆ ทีนี้ชาวธนู เขาจะเป็นนะคะ ทั้งใช้สมองใช้หัวใจควบคู่กันไป ว่าสมควรใครคือคนที่จะรักเราจริง แล้วเราควรมอบความรักให้ผู้ใดนะคะ ห้าถ้วย ถ้าหมอบอกว่าหนึ่งคนโสดมีโอกาสได้พบรักนะคะ จากคู่อดีตชาติ คุณเจอแล้วคุณจะรู้สึกผูกพันกับเขามานาน รู้สึกชอบ รู้สึกเป็นคนที่ใช่ ถ้าสิ่งใดนะคะ ไม่ได้กลับมาแล้วหรือกลับมาลุมๆดอนๆ กลับมาแล้วเราเสียใจ ขอให้ชาวธนูนะคะ ใช้ความคิดให้เยอะๆนะคะ แล้วก็นะคะ ห้าถ้วยคือตื่นรู้บ้าง มองสิ่งที่ยังไม่ล้มไป อย่ามองถึงแต่อดีตที่ผ่านมานะคะ ถ้าสมมติคุณมีคนใหม่เข้ามานะคะ แต่แน่นอนคนที่คุณนึกถึงคนที่คิดถึงคุณคิดถึง จะมีโอกาสได้หวนย้อนกลับมาในความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้ากลับมานะคะ นั่นแหละคุณจะคิดให้เยอะขึ้น คุณจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ธนู โอเคหมอขออนุญาตเก็บไพ่และขอไพ่แนะนำชาวธนู อ่ะขอเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินแน่นอนละค่ะ หนึ่งเหรียญ คุณจะมีคน มีโอกาสได้หยิบยื่นให้บางอย่าง เช่น ทำงานตรงนั้นสิตรงนี้ หรือทำแบบนั้นแบบนี้ธุรกิจนะคะ คุณจะมีโอกาสนะคะ ได้เติบโตได้ขยายธุรกิจในบางอย่าง แต่หมอไม่เน้นให้ให้ลงทุนอะไรเยอะๆนะคะ เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี สเตนถามว่าคุณเหนื่อยไหมหมอต้องตอบว่าเหนื่อย แต่ว่าเหนื่อยแล้วทำยังไงคุณจะเอาอยู่ บางคนว่างงานก็มีนะคะ ช่วงนี้ หรือทำงานแบบนะคะครึ่งหนึ่งที่เขาให้พักนะคะ งั้นหมอดูการเงินการงานธนูนะนะคะ การเงินคุณมาสิบเหรียญคุณจะได้เงินก้อนบางอย่างนะคะ ถ้ามีปัญหาอยู่หนึ่งดาบแน่นอนแล้วค่ะ คุณจะเคลียร์ปัญหาได้ อืม การเงินการงานเป็นยังไงบ้างนะคะ จัติกนะคะ ความยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความเป็นธรรมนะ ถ้าคุณมันมีปัญหาอะไร เดมเพลส อืม The Sun ขึ้นมานะคะ ไพ่พวกเนี้ย คิงถือถ้วย หนึ่งเหรียญนะคะ Judgment Knight ถือถ้วย สิบถ้วยนะคะ บางคนทำงานกับครอบครัวนะคะ บางคนมีหุ้นส่วนนะ ไพ่จะออกมาแล้วตอนนี้นะคะ ทำงานกับครอบครัว ธุรกิจกับครอบครัวนะคะ บางคนทำงานมีหุ้นส่วน การเงินคุณถือว่าไปได้เรื่อยๆ บางคนเล่นหุ้นเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปได้นะ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้ หมอว่าคุณควรรับไว้นะคะ และพิจารณา ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถ้าช่วงไหนที่มันแย่นะคะ ช่วงนี้ชาวธนูจะรู้สึกดีนะคะ หลายๆท่าน แต่ถ้าไม่ดี เราก็ต้องนะคะ พัฒนาตัวเอง หาช่องทาง หาลู่ทางทำมาหากินอาชีพของคุณให้เติบโตค่อยๆนะคะ ดูคนอื่นว่าเขาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จ เราก็เอาตรงนั้นมาทำ แต่หมอว่าคุณจะมีโอกาสดีมากกว่า มีโอกาสได้รถใหม่บ้าน รถใหม่นะคะ หรือรถมือสองก็ได้นะ ถ้าจัดเมนขึ้นนะคะ แล้วคุณก็มีโชคลาภด้วย เลขเดิมๆนะคะ ที่มันเป็นไทม์ไลน์เก่าๆที่มันเคยออกนะ สิบเหรียญ พวกนี้เงินจะได้เงินก้อนอะไรบางอย่างนะคะ บางคนขายอสังหาได้ เช่นบ้าน เช่นรถ อย่างนี้ก็มีนะคะ ถ้าคุณรอความยุติธรรมอะไรบางอย่าง คุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ โอเค งั้นหมอขอไพ่แนะนำให้ชาวธนูนิดนึงนะคะ ไพ่ของคุณออกมาดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมากเครียดมากนะคะ ไพ่แนะนำชาวธนูยังไงบ้างนะคะ สองถ้วย ถ้าเป็นโสดอยู่นะคะ หมอว่าคุณจะมีคนมารัก มีคนนะคะ ให้หัวใจ เราก็รู้สึกดีกับเขาแหละ ไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียว หนึ่งไม้เท้า ถ้าใครรองานใหม่คุณไปสมัครงาน หลายๆที่ทิ้งไว้เลยนะคะ คุณจะได้ไพ่ใต้สำรับเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ หมออยากบอกชาวธนูค่ะ ใบนี้ก่อนนะ ชาวธนูคะ ถ้าคุณมีความรักครั้งใหม่แล้ว อย่ามัวแต่พะวงกับอดีต เดี๋ยวคนที่เขาจะสร้างอนาคตมองอนาคตคนที่มีความรู้สึกดีๆกับคุณ คนที่ผูกพันกับคุณ เขาจะหนีหายนะคะ หมอบอกเลยนะคะ อย่าพะวงกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อะไรที่มันผ่านไปขอให้มันพ้นไปนะคะ แน่นอนถ้าใครที่คุถ้าใครคือคนที่ใช่นะคะ คนยังรักคุณอยู่ คุณก็ยังรักกัน เขาก็โสด ไม่มีพันธนาการหรือคุณโสดเหมือนกัน คนที่ใช่จะ จะ จะกลับมา จะมาเจอเราในเวลาที่ใช่นะคะ แต่ถ้าเจอในเวลาที่คุณมีเจ้าของหรือเขามีเจ้าของไม่ใช่แน่นอนนะคะ เป็นแค่คู่จร มีวิบากกรรมจะได้หมดหมดไปให้มันจบนะคะ ขอให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ เพราะว่าไพ่นี้คือไพ่เวรกรรม ไพ่เจ้ากรรมนายเวร สิ่งใดที่ทำดีมาแล้วก็จะย้อนมาให้เรานะคะ จะได้พบเจอคู่ครองที่ดีนะคะ อย่ามัวแต่พะวงกับอดีต ส่วนใครที่รองานใหม่นะคะ ถ้าคุณสมัครงานไว้หลายที่ คุณก็จะได้งานใหม่ มีโอกาสมีคนหยิบยื่นให้นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา คุณจะสามารถนะคะจับจัดแจงบางอย่างได้แก้ไขอะไรได้นะคะ ด้วยสติด้วยปัญญาเนาะนะคะ คุณจะพบผู้รู้ คนมีความสามารถหรือเป็น อาจารย์เป็นหมอดูเป็นอะไรที่เขานะคะ มีความสามารถนะคะ เป็นคนที่มีความพิเศษนะคะ พวกนี้ได้ ขอบคุณนะคะธนู ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเหมือนไพ่นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยไป รับแต่สิ่งที่ดีๆ และใช้ใช้สติใช้ใช้ปัญญาควบคู่กับหัวใจของเรานะคะ หัวใจเราดวงเล็กๆ จะให้ใครเราก็ต้องคิดให้ดีค่ะ ชอบช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวนะคะ ใต้วิดีโอคลิปนี้มีทั้งค่าครูนะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ พิมพ์ search มานะคะ หมอพูดนิดนึง บางคนถามนะคะว่าดูไพ่เนี่ยดูได้ถึง สาม ปี สี่ ปีไหมนะคะ คุณลองคิดดูนะ แต่ถ้าในไพ่ในวิดีโอนี้นะคะ หมอดูทุกคนเขาก็จะอธิษฐานจิตให้ได้ให้หนึ่งเดือนหรือ สามสี่ เดือนมันก็โดดไปได้แค่นี้หมายถึงว่าเป็นคลิปนะคะ ถูกไหมคลิปรวม แต่ถ้ามาดูดวงส่วนตัวแน่นอนละค่ะ ดาวในเรือนเรา เช่นนะคะ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะโคจรนะคะ มันไม่เป๊ะนะคะ หนึ่งเดือนบวกไปสิบวันหรือสามเดือน ถูกไหม ถ้าดาวใหญ่ๆ เช่น ดาวราหู อย่างเงี้ยก็จะอยู่กับเรือนเราปีครึ่งนะคะ หรือดาวพฤหัสก็จะสองปีหรือสองปีครึ่ง ถ้าคุณบอกว่าดู สามถึงสี่ ปีกับอาจารย์บางท่านหมอไม่พูดถึงนะคะ หมอพูดถึง อะไรที่มันมีเหตุมีผลนะคะ คุณดูอย่างนั้นได้ไหมล่ะ ดูได้หมอก็สับให้ได้ แต่ทีนี้พลังงานดวงคุณมันจะเปลี่ยน มันจะเคลื่อน นะคะ ตามหลักจริงๆแล้วไพ่อะมันสามารถนะคะ โดดไปได้ถึง หก เดือน หนึ่ง ปีหรือ หนึ่ง ปีครึ่งพอประมาณ นอกนั้นดาวในเรือนชะตาเรามันเปลี่ยนดวงมันก็จะเปลี่ยนยังไงล่ะคะ ถูกไหมอ่านะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าคุณชอบหมอดูท่านใดจริตตรงกันมันจะแม่น แต่ถ้าไม่ถ้าไม่ศรัทธานะคะ ก็ไม่ต้องแอดเข้ามา ถ้าท่านท่านศรัทธาท่านใดก็ไปดูกับคนนั้นจะดีที่สุดเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ